เขากดนะเออ แต่ถ้ากดได้ก็ขอบคุณครับผมนะขอบคุณนะขอบคุณไว้ก่อนขอบคุณไว้ก่อนนะสำหรับใครไม่กดก็ช่างใครที่เข้ามาดูนะครับก็กดให้หน่อยครับจะดีมากครับผมส่วนคอนเทนต์วันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยครับผมมันก็คือใครที่ชนะหนึ่งหนึ่งกูได้ตอนนี้กูมั่นหน้าตัวเองมากว่ากูเก่งนะครับผมอยากโดนตบสักทีให้มันหายมั่นซะหน่อยตอนนี้หน้ามัน มันมันอยากโดนอย่างเงี้ย มันอยากโดนอย่างเงี้ย <laughs> โคตรเปรี้ยวจังหวะนี้อ่าโอเคคอนเซปต์คอนคอนเซปต์วันนี้นะก็เหมือนแบบว่าพวกมึงแต่ละคนอ่ะมาหนึ่งหนึ่งกับกูในเซิร์ฟปกติเลยใครที่ชนะกูได้กูจะเอาแป้งเหี้ยเนี่ยโปะหน้าแล้วกูก็จะเปิดเพลงเต้นไปด้วยอ่ะถ้าทำอ่ะถ้าพวกมึงทำได้ กูจัดให้เลยแต่ว่ากูอยากบอกว่าการที่พวกมึงจะหนึ่งหนึ่งกับกูนั้น พวกมึงจะต้องเป็น โจรสลัดทั้งหมด แล้ว พวกมึง จะต้องเล่นแบบเสียค่าหัว ครั้งเดียว ถ้าฆ่ากูไม่ได้เพียงแต่ครั้งเดียวครั้งต่อไปมึงจะไม่ได้เห็นกูโดนแปะแป้งอย่างนี้ ปวดหัวไม่พอประเด็นก็คือว่า Roblox มันไม่ได้จำกัดไว้ว่าพวกมึงอะรับ add ได้ทั้งหมดประมาณหนึ่งหมื่นคนมันจำกัดประมาณไม่เป็นร้อยด้วยซ้ำกูก็เลยรับ add ได้ประมาณแค่ร้อยนะครับผมโอเคงั้นก็เอาไว้กันเริ่มเลยดีกว่ามา โอ๊ย มันก็ตึงโพดอ่ะ ตึงกูโดนแปะแป้งแน่นอนนะครับผมมาคนต่อไปเริ่มเลยดีกว่า ไอเยโดเปิดมาจังหวะนี้ยังไงเอ่ยยังไงยังไงมาเล่นเชิงเล่นเชิงเปล่าเล่นเชิงเล่นเชิงกับตาย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรมานี่มานี่ เอ้ย วันนี้อเล็กมันดูทรงจะเหมือนว่าจะโดนแปะแป้งยากไปหน่อยวะไอเกินนะครับเพราะว่าที่ว่ากูโหดอ่ะอืม เยโดผลชาโดด้วย หวั่นปะล่ะ หวั่นปะล่ะหวั่นปะล่ะ หวั่นปะล่ะชาโดหวั่นปะล่ะยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ยหวั่นปะล่ะน้องอืมเจออันนี้เจอเปิดโปรไปยังงงอยู่แล้วกันไอ้เหี้ยกูตีโดนได้ไงไอ้เหี้ย ตายแล้วมึง โอ้โหไม่โดนครับจังหวะนี้ผลโมจินะครับผมผมแนะนำนะครับผมสำหรับใครที่อยากหนึ่งหนึ่งกับผมแล้วอยากให้กูโดนป่าแป้งนะก็ไปเอาผลโกงๆมาเลยนะครับผมเอ้ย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 ไม่ดีเอ้ย เอ้ยไม่ดีเอ้ย โอ้ยแม่งพอดีได้คอนเทนต์เลยว่ะ ตบไก่ อ่ามาแล้วครับผมเทเป้ครับเทเป้บอกจะขอใหม่เหรอ